สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ พบกับ9พยากรณ์ ช่องที่ไม่เน้นความเชื่อ ไม่เน้นการมู แต่ต้องการให้ดูให้รับชมรับฟังด้วยความสุข ด้วยความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ดังนั้นนะครับ ฟังแล้วจะเชื่อก็ดี ไม่เชื่อก็ได้ จะทำตามคำแนะนำก็ดี จะไม่ทำตามก็ได้ สิ่งที่ควรพึ่งพามากที่สุดก็คือความรู้ความสามารถและความพยายามของตนเองนะครับ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ สุดยอดราศีที่จะมีโอกาสโชคชะตาเกื้อหนุนได้เงินก้อนใหญ่ อันดับที่ 2 ได้แก่ ราศีกุมภ์ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวราศีกุมภ์จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาจะส่งเสริมเกื้อหนุน ส่งผลทำให้มีโชคลาภที่ดี ชาวราศีกุมภ์จะเป็นราศีที่มีโชค มีลาภจะประสบความสำเร็จ มีเกียรติยศเป็นที่สรรเสริญ จะได้รับการช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุน จากคนที่ใกล้ชิด จากคนที่รู้จัก และจะมีโอกาสได้รับสิ่งของหรูหรา สิ่งของมีค่ามีราคาอีกด้วยสำหรับการลงทุน ลงแรง การวางแผนทางการเงินในช่วงนี้นะครับ ก็จะได้รับผลลัพธ์ ผลประโยชน์ ผลตอบแทนสมปรารถนา ในกรณีที่มีปัญหาก็จะสามารถดำเนินการและควบคุมดูแลสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้กินดี อยู่ดี ใช้จ่ายได้เต็มที่ ไม่ลำบาก ไม่ยากจนนะครับที่สำคัญจะมีโอกาสที่โชคชะตาจะเกื้อหนุน ส่งผลทำให้ได้เงินก้อนใหญ่ และจะมีโชค มีลาภ ได้โชคได้ลาภในการเสี่ยงโชคจากร้านค้าร้านอาหาร ก็ลองดูลองพิจารณากันให้ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านข้างทางข้างถนน ร้านในห้าง ภัตตาคาร ตลาดสด ตลาดนัด เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัสให้มองหาให้พิจารณาตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่สาขา เลขที่ตั้ง เลขโต๊ะ เลขเก้าอี้ เลขที่ในบิล ในใบเสร็จ เลขคิวที่รอ เลขจำนวนเงินที่ต้องจ่าย เลขเงินทอน เป็นต้น สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือตัวเลขต่างๆที่อยู่โดยรอบเมื่อไปซื้อของหรือไปใช้บริการเลขที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในทางใดทางหนึ่งกับร้านค้าร้านอาหาร ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วแต่เวรแต่กรรมที่สะสมที่ได้กระทำกันมานะครับ สำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้นนะครับถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวางมาขวางกั้นมาตัดรอนประกอบกับมีบุญกุศลกุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยช่วยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสำหรับในส่วนของตัวเลขที่เหมาะสมในการนำไปใช้ให้เกิดความเป็นมงคลนำไปใช้ให้เกิดโชคเกิดลาภหรือจะนำไปใช้ในการกำหนดเวลาในการนัดหมายใช้ในการกำหนดเวลาในการเริ่มต้นสิ่งต่างๆเริ่มทำสิ่งใหม่ๆหรืออาจนำไปใช้เป็นรหัสมือถือรหัส ATM ใช้เป็นรหัสประกอบ password ต่างๆซึ่งตัวเลขที่น่าสนใจตัวเลขที่เป็นมงคลได้แก่ตัวเลข และเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นแนะนำให้บริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กกำพร้าที่ไม่มีคนดูแลไม่มีคนอุปการะเลี้ยงดู สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคถ้าหากใครมีความต้องการที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากมีโอกาสที่ดีอยากมีโชคที่ดีอยากมีดวงที่ดีแนะนำนะครับว่าจะต้องหมั่นทำบุญทำทานตักบาตรถือศีลสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติสำหรับในการสวดมนต์นะครับจะสวดบทไหนก็ได้ขอให้สวดในบทที่ตนนั้นมีความศรัทธามีความชื่นชอบมีความถนัดถูกใจโดนใจแต่จะขอให้เพิ่มการสวดมนต์ในบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทองเช่นพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือจะเป็นคาถามหาลาภสวดให้ครบ9จบเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าสามารถสวดให้ครบตามอายุหรือสวด108จบได้ยิ่งดีหลังจากสวดมนต์จนครบก็ให้นั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติแล้วให้อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาโดย 1. อุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวประจำตนเทพเทวดาที่เมตตาปกปักรักษาคุ้มครองตนและเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือเพื่อให้ท่านอำนวยพรประสิทธิ์ประสาทพรให้สิ่งที่คาดหวังให้สิ่งที่ต้องการประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนา 2. อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่มีเวรมีกรรมก่อเวรก่อกรรมสร้างเวรสร้างกรรมเคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาเพื่อขออโหสิกรรมขออภัยโทษอภัยทานและขอให้ช่วยเปิดทางอย่าได้มาตัดรอนมาเป็นอุปสรรคขัดขวางขวางกั้นโชคลาภของตนนอกจากนี้หากประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนามีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับที่สำคัญจะต้องสำรวมควบคุมพัฒนาตนทั้งกายวาจาใจให้คิดดีพูดดีทำดีสะสมบุญบารมีบุญกุศลให้มากสิ่งใดก็ตามที่เป็นของเราสิ่งใดที่จะต้องได้เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสมก็ย่อมได้ย่อมมีย่อมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่10แต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โตหวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมายมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชคมีลาภอยากที่จะดวงดีหรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้วอยากได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากได้อีกก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานทำความดีให้สม่ำเสมอต้องรู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันยิ่งให้มากก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามากย่อมมีโอกาสมากขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งให้ก็จะยิ่งได้แต่ถ้ายิ่งหวงยิ่งงกยิ่งโลภก็จะยิ่งอดและด้วยบุญกุศลที่ได้กระทำอันดีแล้วก็ขอให้เป็นเหตุปัจจัยนำพาให้ทุกท่านได้พบได้ประสบแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภสมหวังกันทุกคนนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันไม่เกิดความคลาดเคลื่อนก็ขออนุญาตทำความเข้าใจในเรื่องของโชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคใหญ่ลาภใหญ่โชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆโชคลาภแบบไม่คาดหวังไม่คาดฝันไม่ตั้งใจหรือจะเป็นโชคลาภแบบใดๆก็ตามนอกจากจะมีความหมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการได้มาซึ่งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองสิ่งของมีค่ามีราคาแล้วยังหมายถึงสิ่งดีๆคนดีๆเรื่องดีๆสถานการณ์ที่ดีโอกาสที่ดีและรวมไปถึงชื่อเสียงเกียรติยศการเคารพนับถือการเป็นที่รู้จักเป็นที่ยกย่องเป็นที่ชื่นชมของคนอื่นๆความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานความก้าวหน้าการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นลึกซึ้งขึ้นการมีสุขภาพร่างกายที่ดีที่แข็งแรงการมีมิตรภาพที่ดีมีมิตรภาพใหม่ๆการได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนส่งเสริมดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูการได้รับความรักความเมตตาความกรุณาได้รับความห่วงใยการใส่ใจความรู้สึกดีๆจากผู้อื่นการประสบผลสำเร็จได้รับความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีได้รับของขวัญของรางวัลเงินรางวัลต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นกับตนเองก็ดีเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักคู่รักเกิดขึ้นกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ดีเกิดขึ้นกับคนโดยรอบตัวรอบกายก็ดีถ้าหากสิ่งเหล่านั้นส่งผลทำให้เรามีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจอิ่มเอมใจมีอารมณ์ที่ดีมีความรู้สึกที่ดีก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภได้โชคได้ลาภอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันดังนั้นนะครับแนะนำว่าอย่ามัวแต่หมกมุ่นลุ่มหลงวนเวียนอยู่แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคในเรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียวเพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียและอาจทำให้เราพลาดโอกาสมองไม่เห็นโอกาสสูญเสียโอกาสที่ดีสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่อยู่รอบตัวรอบกายเราไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ